ตาตาตื่นมาคุยตาตา
เอาละครับท่านผู้ชมฮะชาที่เราดื่มมันอยู่ตอนนี้ทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยอย่างที่เราบอกว่ามันช่วยทุกเราเรื่องเบาหวานความดัน
อืม
ทำไมถึงช่วยได้วันนี้เรามาฟังจากปากเขาอีกสักครั้งพี่ป้อมครับแล้วก็วันนี้มากันเนี่ย
อืม ค่ะ ครูรถ
พี่ครูรถหรือคุณพี่รัชกุลนะครับผู้ที่ดูรายการของเราเนี่ย
ครูรถ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียกว่ากำลังจะต้องผ่าตัดแล้วด้วยซ้ำไป
ค่ะ ตัดข้อ
อืม
ดูปุ๊บตัดข้อเท้าพี่
เท้า
โอ้ อ๋อเหรอเป็นเบาหวานเหรอคะครูรถเป็น
เป็นเบาหวาน
ค่ะเป็นเบา
เบาหวานอ๋
อ่ะขอต้อนรับก่อนแล้วกันครับ
หวานแล้วก็
อ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับครู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถพี่ป้อมสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวต้อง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 เล่าแล้วล่ะอยากรู้คุณป้อมนี่มาบ่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
มานำเอ่อ
<chuckles>
อืม
เรื่องดีๆมาฝากเราแต่ว่าครูรถนี่ถามนิดนึงนะคะเออเห็นบอกว่าครูรถเนี่ยเป็นผู้โชคดีได้รับชาทีมิก
ใช่ค่ะ
ฟรีสองกล่อง
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะหลังจากที่ประกาศทางตื่นมาคุย
ออกออกรายการของเราไป
ออกรายการแล้วไหน
ค่ะ
ค่ะ
ลองเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยค่ะเป็นยังไง
ตอนนั้นอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์เป็นไง
เออ
ก็ลูกสาวดู ดูแล้วก็อยากให้แม่หายอะค่ะ ก็เลย
เป็นเป็นมากี่ปีแล้วฮะเบาหวาน
เป็นตั้งแต่คลอดน้องคน ตั้งแต่ท้องน้องคนเล็กก็ประมาณรวม หก ปีอะค่ะ
หกปีก็คุมน้ำตาลอยู่
ก็คุมอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน
คุมได้มั่งไม่ได้มั่งว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ตามชีวิตประจำวันน่ะค่ะ
เพราะว่ามันเคยคุยกับเขาตอนที่
อ๋อ
ครับ
เขาได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำขนมขายพี่ตั๊ก
อืม
โอ
คือทำขนมปังเนี่ยส่งที่
้
อืม
จังหวัดประจวบ
ประจวบค่ะ
คือ
อยู่กับขนมอ่ะ
อาชีพเนี่ยคือทำขนม
เบาหวานอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เบาหวานอยู่แล้ว
เบาหวาน
เอออยู่กับ
ก็ต้อง
อยู่เบาหวาน
ขนม
ชิมแป้ง
เออ
อยู่กับ
น้ำตาล
ชิม
ขนม
มันก็ต้องทำอยู่แล้วถูกต้อง
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำตาลจะ
ครับ
อืมอืม
ลงเขาบอกหนักสุดๆของคุณเนี่ยต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็ ร่วม ๆ เดือนค่ะ
ตอนนั้นอะไรเกิดขึ้นถึงต้องไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
ก็เป็นแผลที่ข้อเท้าอะค่ะเป็นแผลที่ข้อเท้าแล้วมัน
อืม
มันลาม ลามออกไปเรื่อย จน จนคุมไม่อยู่ เพราะว่าเรา เราคุมน้ำตาลไม่ได้
อืม
ครับ
ก็ไป ต้องให้คุณหมอกรีดเอาหนองออก เพราะว่ามันมันกัดกินเนื้อข้างในหมดเลยค่ะ
โอ้ย
อ่าอ่าอ่าเป็นเยอะนี่
คือเบาหวานนี่คือเนื้อร้ายไงพี่ตั๊กใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่เวลาเป็นแผลก็จะไม่ค่อยหาย
ค่ะ
ในแต่ละวันของคุณเนี่ยคือคุณต้องไปกรีดเอาเนื้อหนองออกให้หมด
ค่ะ ก็เขาจะมีการทำแผลอะค่ะ คือการยัดผ้าก๊อซเข้าไป แล้วก็ไปซับ
คือหายมันจะไม่หายว่างั้นเถอะมันก็ต้อง
ไม่หายอะค่ะ
เจ็บ
ทำแผลกัน
มัน
มาก
อยู่อย่างนี้
จะลามออกไปเรื่อย ๆ ค่ะ ถ้าเรา
ครับ
ค่ะ
คุมน้ำตาลไม่ได้
จนในที่สุดพี่ป้อมไปเจอสภาพของครูรถตอนนั้นสภาพครูเขาเป็นยังไง
ตอนแรกเลยที่ส่งชาไปให้ก่อนเลย ที่เขาเขียน น้องเขาเขียนเรื่องราวมาเราก็เอ๊ะแบบ
อ่าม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 าคุยค่ะ
เขาแบบว่าเป็นหนักอะค่ะ
อืม
ถึงขั้นถัดเอาอะค่ะ เดินไม่ได้
โอ
เราก็เลย
้
เฮ้ย ส่งชาไปให้ก่อนดีกว่า แล้วเราก็ตามไปดูอีกอะค่ะ วันที่ไปเจอกันเนี่ย คือเขาเดินไม่ได้จริง ๆ อะค่ะ แล้วแบบหน้าเขาไม่สวยอย่างงี้นะคะ
อืม
อืม
เขา เ
อ๋
อืม
ขาดูแบบ
อ
แบบหม่นหมองมากเลย
คือหมดหมดหวังละหมด
ครับ
เออเขาดูแบบแย่มากเลยอะค่ะ
หวังแล้วมันแย่
ยัง ยังตกใจเลยว่าเจออีกทีทำไมสวยขึ้น <chuckles>
ตอนนั้นจริงๆแล้วเขาบอกเวลาคุณจะเวลาจะเคลื่อนไหวตัวเองต้อง
เออ ถัด
ขอโทษ
ต้องถัดเอาอะค่ะ
ถัดเอาอะ
อะไรถัดคือทำอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือ
ถัดไป
นั่นแหละ
จริง
ใช่ค่ะเพราะ
นั่นน่ะค่ะ
เหรอ
ว่ามันมัน
เออเวลาถัดนะ
โทษ
มัน
ถัดอย่างเงี้ย
เท้ามันมันเหยียบ
ปูด
มันเหยียบ
พื้น
ไม่
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
มันเหยียบไม่ได้
โทษนะครับตอนนั้นน้ำตาลสูงเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนั้นประมาณ สามร้อย กว่าค่ะ
สามร้อยเยอะ
สามร้อย
เขาให้
จน
เยอะมาก
ไม่เกินร้อยนิดนิด
ไม่
อืมร้อย
ร้อยก็ถือว่าร้อยสูงร้อยสิบมันก็ถือว่าสูงแล้ว
เออ เออเออ
ตอนนั้นในที่สุดลูกต้องเอาคุณแม่เนี่ยไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ ใช่
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ
ก็ช่วง สี่ห้า วันแรกก็คุมไม่ได้เลย ส อยู่ สองร้อย กว่า สามร้อย ตลอด แล้วแผลมันก็ไม่หายอะค่ะ
น้ำตาลสอง อืม
มันจะเป็นหนองแฉะอยู่ตลอด
อยู่ตลอดอืม
ก็คือถ้ามันเป็นอย่างงั้นอยู่ ก็คือแผลมันขยายวงกว้างไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ จนสุดท้ายมันคือต้อง
อืม
ต้องเสียข้อเท้าอะค่ะ
เออคุณป้อมคุณป้อมก็บุกไปถึงบ้านเลยเพื่อเลือกจริงๆเลือกเคสนี้เลยนะ
ถ้า
เลือกเลือกค่ะด่วน
คะแล้วหลังจากนั้นเป็นไงก็ลอง
อันนี้เรียก เคสด่วน
ค่ะหลังจากนั้นทำไงต่อไป
ก็พอ พอไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง พี่เขาเอาไปต้มกินในโรงพยาบาลค่ะแอบ
ออกไปต้มกินในโรงพยาบาล
<chuckles>
แอบ
อ๋อเพราะ
แอบแอบ
กิน
ลูกสาวมาขอ
กิน
มันเขา
ใช่ไหมฮะลูกสาว
คือเขาทานยาก็แล้ว
ค่ะ
อะไรคุมอาหารอะไรตาม ตามในโรงบาลเขาอะค่ะเขาก็ไม่ลง
ค่ะ
น้ำตาลไม่ลง แล้วแผลก็กว้าง แล้วทำแผลทีก็ทรมาน ขานี่ก็แบบไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหน แล้วมันปวดทั้งวันน่ะค่ะ
อืม
เอาไปต้มที่ทานที่โรงพยาบาลแล้วเป็น
ครับ
ใช่ค่ะ
ทานที่โรงพยาบาลเลย
ไงต่อไปหลังจากนั้น
เขาก็
ค่ะก็ สอง วันแรกจาก สองร้อย กว่า สามร้อย กว่า ก็ลงมา ร้อยแปดสิบ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
จนทาน วันที่ สี่ อะค่ะ จนแบบ น็อก น้ำตาลมันต่ำเกินค่ะ
คือคุณหมอคุณหมอก็ฉีดยาลดน้ำตาลให้
ต่ำ ก็คือมี
ใช่แบบใช้หลาย
อยู่แล้ว
มียาคุมอยู่
อย่างเขาไม่
เขาจะ
แล้ว
ได้บอกคุณหมอ
คุมน้ำตาลอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปกินตัว
ค่ะ
อ๋อ
กิน กิน แอบกินน่ะค่ะ
แอบกินน้ำตาลก็ลงแล้วคุณหมอเขาไม่ตกใจเหรออยู่ดีๆโอ้โหตาย
แอบกินอีก
เออน้ำตา
<chuckles>
หมอฉีดยามาเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไม่หายมามา
ลสวิงขนาดนี้นะ
ค่ะ
มาทานนี้มา
ก็ ก็เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
กิน
แต่ว่า
อืมอืมอืม
ก็คือเขาดีใจที่ว่าเราจะได้ออกไวขึ้นน่ะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลไวขึ้น
ครับ
กลับมาใช้ชีวิตปกติ
อ่า
แล้ว
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่วันฮะ
อ่า
ประมาณกี่วันคะ?
กี่วันแล้ว
เอ่อ ร่วม สอง เดือนกว่าค่ะ
สองเดือน
สองเดือนก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ
ครับอย่างนี้พี่ราชกุลครับลูกสาวเนี่ยพอรู้ว่าคุณแม่หายปุ๊บเขารู้สึกยังไงครับ
้
เขาดีใจมากค่ะ กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
อืม งั้นงั้นตอนนี้ก็ต้องดูแลแล้วแผลเป็นไงฮะ
แผลแห้งค่ะ แผลเกือบปิดสนิทแล้ว
โอ้เหรอเออ
ปิดสนิทแล้ว
ค่ะแผลแห้งค่ะ
เออ
เดินได้ เมื่อก่อนเดิน
เห
เดินได้
ไม่ได้
รอฮะเออ
ปกติ
ยอด
แปลก
เลยค่ะ
เลยอ่ะ
ดีเนาะ
คืออีกสักครั้งพี่ป้อมตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ยาไม่ใช่มันเป็นคือสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยแหละ
ค่ะมัน ใช่ค่ะที่เราเอาไว้ต้มดื่มกัน
อืมอืม
ร รักษาสุขภาพแบบดูแล
เป็นพืชพื้นบ้านนี่แหละนะเออ
ไม่มีเคมีเจือปนค่ะ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของใบชาค่ะพี่ตั๊ก
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้บะเดี๋ยวนี้คนเราจะกลับ
ค่ะ
กลับมาสู่ธรรมชาติเมื่อ
เข้าสู่ธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
กี้แม้กระทั่งอาหารที่เมื่อกี้ควบคุมหนักก็กลับมาสู่ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะคะ
ครับผม
เห็นไหมฮะ
ดีมากเลย
อันนี้ก็คือทุกอย่างคือธรรมชาติบำบัดหมด
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับพี่
พี่พี่คุณรถ
ครู
รัชกุล
ครูครูรถรัชกุล
ครูครูคุณครูเนี่ยนะที่พี่ป้อมเห็นชัดๆเลยคืออะไร
ก็คือถ้าเอาที่แบบเห็นชัดเลย คือเขาสดใสขึ้นมากเลย
อืม
เหมือนไม่เหมือนวันเราเจอกันทีแรกเลย
ใช่ใช่ดูไม่ออกนะ
ยังตกใจเลยว่า เฮ้ย ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า วันนั้นเหมือนไม่ใช่อย่างงี้เลย
อืม
คือ
ค่ะ
เดินได้ วันนั้นเขาเดินไม่ได้ คือขามันจะปวดตลอดไง
อืม
อืม
ที่เปลี่ยนแปลงคือครอบครัวเขาก็มีความสุข
ใช่
อืม
ปกติอะไร พี่เขาก็ยิ้ม
มีมีคนถามมาเยอะมั่งว่าถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานทานได้ไหม
เออทานได้ไหม
ได้ค่ะทานได้
ดื่มแทนน้ำปกติได้
ก็คือถ้าถึ ไม่เป็นเบาหวานนี่คือดื่มวันหนึ่งแก้ว สอง แก้ว ลืมมั่งดื่มบ้างตามปกติอะค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปมุ่งดื่มเป็นแทนน้ำ
อ๋อ
เพราะเราต้องกินน้ำอย่างอื่นบ้างอะค่ะ
เออเดี๋ยวน้ำตกน้ำตาลหวบไปเลยยุ่งเลย
มันคือจริง ๆ มัน ที่ มันจะไม่ต่ำ
ถ้าไม่ได้ฉีดยาเพิ่ม
เกิน ถ้าไม่ได้ไปฉีดแบบรุมสกรัมอะค่ะ ทั้งกินทั้งฉีดไม่พอ
อ๋อ
แล้วยังแอบกินอันนี้อีก อะไรแบบเนี้ย คือหมอเขาก็ไม่ทราบไงคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พี่เขาก็ด้วยความที่ทำยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยแอบกลัวหมอจะดุ อะไรแบบเนี้ย
อ่าล่าล่าสุดเป็นไงฮะไปเช็คน้ำตาลได้ยังฮะ
ก็เลย
เช็กค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลืออะไร
เหลือ เก้าสิบ
เหลือเก้าสิบ
เท่าดิฉันเลย
เฮ้ย
ถ้ามี
แจ็คไปเช็คหรือยังคะ
เออตอนนี้
แจ็ค กินเลย
แจ็คเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
เก้าสิบ
น่าจะเกินร้อยแล้วครับ
เออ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 
แต่ไม่เป็นไร อืมแต่แล้วแต่
นะแหมดีมากเลยก็ยังไงฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยนะคะโอ้
อืม วันนี้ สุขภาพกลับมาดีดีใจไหมยิ่งกว่าได้ของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
ค่ะ คือคุณป้อมนำชาไปให้นี่ไม่ได้ให้เฉพาะชาค่ะ ให้พลังชีวิตใหม่
โอ้
สุดยอดอ่ะเอา
อืม ขอบคุณมาก
จริง
งี้แล้วกันฮะเดี๋ยวให้พี่ป้อมเนี่ยฝากถึงประโยชน์ชาทีมิกหน่อยดีกว่าว่าเขาให้ประโยชน์ยังไงแล้วก็ใครอยากจะสอบถามเรื่องชาทีมิกครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณ ค่ะชาชาทีมิกนะสั้นๆมีมีประโยชน์ก็คือเมื่อดื่มแทนน้ำตามสเปคเนี่ยมันจะสามารถคุมระดับน้ำตาลสำหรับผู้ที่คุมไม่ได้อะค่ะทำยังไงก็น้ำตาลไม่ลงเท่าปกติอะค่ะ
อืม
ๆอืม
แค่ดื่มแทนน้ำมันจะสามารถคุมน้ำตาลเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นร้ายๆในอนาคต
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดจะติดต่อสอบถามก็ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า เก้า มีทุกเรื่องค่ะถามได้ตลอดเวลาค่ะ
ถามได้ตลอดเลยเห็นบอกถามจนสายไหม
คือเวลาชงนี่เอาจริงๆถ้าสมมติเคสเร่งหนักเนี่ยใส่กี่ซอง
ห้าซองค่ะ
ห้าซองใส่ไปในกาต้มน้ำ
ใส่ไปในอย่างเงี้ยเออใส่ไปในอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มไป
กระติกน้ำร้อนนะคะใหญ่ๆค่ะแล้วก็ ถ้าโตกว่านี้สักหน่อยมันจะ
ตัวบนนี้
มันจะได้ไม่เปลืองอะค่ะ
ขนาดนี้ก็สักสามอะไร
โอ้โห
ขนาดนี้สักสามอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดห้าซองใส่ไปในกระติกแล้วก็เติมน้ำไปขวดใหญ่ต้มให้เดือดแล้วก็ดื่มแทนน้ำเมื่อมันน้ำหมดเราก็เติมใหม่จนกว่ามันจะจืดเป็นสี
เงี้ยนะ ทานแทนน้ำ
ครับ
น้ำเลยอะค่ะ
ง่ายๆอ่า
นี่แหละครับย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับว่าเราเนี่ยควรจะรักตัวเองมากกว่าคนอื่นนะฮะ
นี่ไงนี่ไง
จริงเหรอ
ผมจะหันกลับมาออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพครับผม
เออ ค่ะ
เทรนเนอร์เขารอแกอยู่ข้างๆ
ได้ครับวันนี้
อ่า
ที
ก็ต้อง
วันนี้
มิกก็อยู่ตรงนี้
ขอบคุณคุณป้อมจากทีมิกซ์นะขอบคุณครูรถค่ะและค่ะค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับคุณป้อมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ